สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจอีกแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้เป็นเมนูกับแกล้มแสนง่ายยอดนิยม สุดฮิตประจำ ร้านกินดื่มเลยก็ว่าได้ครับร้านอาหารทั่วไปต้องมีนะครับนั่นก็คือ ยำไข่เยี่ยวม้านะครับวันนี้โจ๊กใช้ไข่เยี่ยวม้า4 ฟองนะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอทานเอาไว้นะครับนี่นะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราพักไว้ก่อน เรามาดูส่วนผสมอื่นนะครับ ก็จะมีวันนี้เราจะยำแบบง่ายๆฉะนั้นน้ำยำก็จะมีส่วนผสมที่ง่ายๆ ก็เริ่มจากน้ำมะนาวครับอันนี้น้ำมะนาว พริกสดอันนี้เพื่อนๆจะเอาไปโขกหรือว่าหั่นเป็นชิ้นแบบโจ๊กก็ได้แต่คือ ที่โจ๊กหั่นเป็นชิ้นเนี่ยเพราะว่ามันเขี่ยออกง่ายจะไม่ทานพริกแบบชิ้นๆใหญ่ๆนะมันเผ็ด น้ำตาลนะครับ น้ำปลา อันนี้เป็นกระเทียมเป็นกระเทียมหัวใหญ่ๆครับกลีบใหญ่ๆเอามาหั่นเป็นชิ้นบางๆหอมแดงซอยนะครับ ผักชีเอาไว้โรยหน้า ตามสไตล์คนไทย แล้วก็อันนี้เป็นถั่วทอด เพื่อนๆอาจจะใช้ถั่วเม็ดใหญ่หรือว่าเป็น เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ได้นะครับ แล้วก็พระเอกเลยคือขิงดองโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันดีกว่าเดี๋ยวโจ๊กขอถ้วยสำหรับผสมมาตรงนี้นะครับ โอเคครับเราจะเริ่มจากน้ำตาลนะครับเพราะว่าต้องรอให้มันละลายด้วย แล้วก็ น้ำมะนาวครับ เพราะว่าเราต้องทำละลายเจ้าสองอย่างนี้ก่อน เมนูนี้รสจะไม่จัดนะครับเพราะว่ามันจะเป็นรสกลมกล่อมบางๆอ่อนๆถ้าทานรสจัดเกินเนี่ยมันจะเสียรสเพราะว่า ไอ้เจ้าไข่เยี่ยวม้าเรามันมีรสอยู่แล้วนิดนึงแล้วมันมีกลิ่นเฉพาะตัวนะครับ ฉะนั้นเราจะทำรสที่ค่อนข้างบางนิดนึงไม่ต้องจัดมาก แต่ถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดเนี่ยก็สามารถใส่เผ็ดเพิ่มได้ เมนูนี้ง่ายๆครับ แป๊บเดียวได้ทาน ถือเป็นกับแกล้มแบบเร่งด่วนของโจ๊กเลยก็ว่าได้ ชุดเคลื่อนที่เร็วพกไปไหนก็สามารถทำทานได้ง่ายๆไม่ต้องมีเตาไฟฟ้าอะไรเลย นี่นะครับพอเริ่มละลายก็เหมือนยำทั่วไปครับเป็นพริก หอมแดงนะครับ กระเทียม แล้วก็ น้ำปลา นี่นะครับเป็นเหมือนพริกน้ำปลาเลย หน้าตาจะประมาณนี้ พอเข้ากันดีแล้วก็จะเป็นถั่วนะครับใส่ลงไปเลย หรือเพื่อนๆจะเก็บไว้โรยก็ได้แต่โจ๊กชอบใส่ลงไปให้ถั่วมันไปโดนน้ำยำตอนที่เราคลุกด้วยครับมันจะได้มีรสชาตินิดนึง โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานกันดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะราดน้ำยำลงไปนะครับโจ๊กก็จะเอาขิงดองนะครับ วางลงไปก่อน ขิงดองนี่ก็เป็นของที่โจ๊กชอบทานมากแต่เวลาเราไปซื้อทานที่ร้านนะครับเขาจะให้ค่อนข้างน้อย ซึ่งก็ <laughs> เสียใจ ทั้งที่มันก็ไม่ได้แพงมาก ให้เราเยอะๆหน่อยก็ได้ก็เลยทำทานเองดีกว่าครับนี่นะครับ เสร็จแล้วเราใส่ขิงดองไปแล้วนะครับก็จะเป็นน้ำยำนะครับที่เราทำเอาไว้ ตักราดลงไปเลยครับ ราดบนขิงดองนี่แหละแล้วเดี๋ยวมันจะซึมลงไปข้างล่างอีกทีนึง กระเทียมที่โจ๊กใช้เม็ดใหญ่เพราะว่ามันทานได้ง่าย รสมันจะไม่ค่อย เข็ดเคี้ยวเขาเรียกอะไรนะมันจะไม่ค่อยจัดไม่ค่อยเผ็ดเหมือนกระเทียมเม็ดเล็กแล้วก็ความฉุนมันไม่เยอะมากนัก สามารถเอามาทำยำอะไรแบบนี้ได้ค่อนข้างเข้ากันนะครับ แล้วก็ตามด้วยผักชีโรยหน้า นี่เลย ตามสไตล์คนไทยบ้านเรา เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผมยำไข่เยี่ยวม้าง่ายๆสุดยอดเมนูกับแกล้มที่โจ๊กชอบมากนะครับเมนูนี้เพื่อนๆก็ลองทำทานดูทานกับข้าวก็ได้นะครับหรือว่าทานเป็นอาหารทานเล่นเหมือนยำอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ส่วนผสมก็เดี๋ยวโจ๊กจะเขียนให้ที่ใต้คลิปวิธีทำก็ดูตามวิดีโอของโจ๊กไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องให้โจ๊กด้วยนะครับจะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆบ่อยๆสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ